สบายดียินดีตอนหักเขาสู่ The s a ลีเ y อร์คารสถาบันการเรียนรู้และพัฒนารสร้างกิจพันออนไลน์หากคลิปนี้เป็นวิดีโอและที่ทานเห้สถาบันของพวกเรา,าอย่าลืมกดซ u b s c r i b e ลือปุ่มติดตามและกระลิงทั้งลูกนี้เพื่อบ่ให้พ่านถูกทุกๆ p ีและข้อมูลดีๆที่ข้าพเจ้าจะนำมาแบ่งปันนี้คือการรวมเอาประสบการณ์การนาไซประสร้างกฤษตัวจริงตลอด10ปีมาแบ่งปันนี้คือ5 advice ห้าข้อแนะนําที่แนะนําให้ผู้คนเหียนประสอังกินใหม่แนะนําให้ผู้คนที่ซ้อมภาษาอังกฤษกําลังยังจะพัฒนาภาษาอังกฤษแล้วให้เลี้ยงห้าโคต่อไปนี้ห้าคำท่ามีโบควรจะท่ามคนตามเด็ะห้าคำท่ามีเจ้าโบควรจะมาท่ามไหนเมื่อที่เจ้าพบกันครั้งนั้นแหละจนกลัวที่เขาจะเป็นพู้เซนเนอร์ไหมเฮาฟังอย่าท่ามห้าโคนี้ ข้อที่หนึงเกี่ยวกับเรื่องอายุพานยามธรรมอายุคนต่างประเทศมีความคิดเขามีอุดมการสร้างคมของคนตามประเทศเขา้าเข้าใจและเข้าหูว่าอายุเป็นเพียงแต่ตัวเลขบ่าว่าจะน้อยหนุ่มใหญ่เกกเขาสมารถเป็นเพื่อนกันทั้งหมด เขาจะบอกคือสร้างคงาุณคนลาวแต่อานยุสุ่มกลัวต้องได้เอิร์ออายเอาแม่จะนอนเอิญแม่เรื่องคนที่จะยุกปะปาจะเอิญปะฝรังบัวมีแบบนั้นฝรังจะบดชือแบบนั้นพย ah ายามอยท่ามอานยุข้าพเจ้าจงบอกมาเสมอว่าผู้คนที่มีการสร้างที่เก่งคุณภาพของการสร้างนั้นมันแสดงให้เห็นทึงว่าคนคนนั้นต้องมีความรู้พื้นฐานด้านวัฒนธรรม สันความเข้าใจอยู่ไหนสิ่งนี้มันจะพัฒนาคุณภาพการสร้างของเจ้าให้ดีขึ้นสัญยาทามเรื่องอายุอายุเป็นเพียงแต่ตัวเล็กเขาบทสนใจแต่ว่าเข้าแขอยามายทามเรื่องอายุข้อที่สองอยาทามอาชซีพของเขายาทามอาชีพเฮ็ดพ้นเป็นอย่างคนตามประเทศเข้าบบควายเวาเรื่องอาชีพหนึ่งอาชซีพเป็นเรื่องเล่าแสดง,งเรื่องเรื่องการศึกษาเพราะอาชซีพมันบอกว่าเจ้าเฮ็าอาชีพดีหรือบด่ดีมัน แสดงเรื่องการศึกษาต่ำหรือสูงสิ่งนี้เข้าบุยักเปิดเผยอ,อาซีมันบอกเรื่องพ้นทับล่าหรือหน่อยเข้าบุยักเปิดเผยเพราะแน่นอนคนทั่วไปเขาจะหวัวอาซีมันจะบอกว่าอาซีแบบนี้ไหลใดเท่านี้อาซีแบบนั้นไหลใดสู้กลัวไปเท่านั้นซึ่งเขาบุญยักบอกเรื่องอาซีเพราะเข้ายาน่าเขาจะเป็นเป็นเขาจะไปประเมินเรื่องคุณภาพไหลใดหรือชสวิตของเขา แน่นอนเขาเป็นคนอยู่ประเทศเขาอยู่บ้านเขาเขาบอกเขาบอกคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแต่อยู่ในนิดไส่คนตามเ,เระเเข้าแข่ไล่เข้าส้นใจไล่เข้าใส่ใจไล่แม้ว่าเขาจะโบไปประเมินเขาจะไปโบไปคุลิฟายไปประเมินคณภาพชีวิตเขาแต่นั้นคือความคิดข้องฝรัง่ง คนส่้นคนที่ไปฝึกภาษาอางคิดใหม่ๆคนไปซ้อมภาษาอางคฤษพยายามอย่าทำเทื่งเนื้ออาเีจนกลัวเขาจะเป็นผู้สนเสนอให้เขาฟังแล้วเขาคอยสนทนาในสิ่งที่เขาสนเสนออย่าไปทำตรงๆเกี่ยวกับเรื่องอาชีพว,ว่าเจ้าเห็เรื่ what are you doing what is your job what is your occupation what is your, what is your profession อย่าไปทำเกี่ยวกับเรื่องอาชีพข้อที่สามอย่าทำเรื่องรายได้หรือ,เ,อเงินเดือน นิดใยคนลาวเขาเรื่องรายได้เรื่องเงินเดือนมักเป็นสิ네่งที่เขาถือเป็นเรื่องธรรมดาหรือเขากำลังจะสนทนาเรื่องทำรายได้จ่ายรายได้่ายเล็กน้อยคนต่างประเทศเขาจะเบาเาเกี่ยวกับเรื่องรายได้ยกเวนเสียแต่เจ้าเป็นบุคคลที่มีหน้าที่จะไปสัมภาษณ์จะไปสนทนาหรือจะเป็นวิจัยเกี่ยวกับเรื่องรายได้คงสร้างคมเจ้าจึงสมาทารถ้าเป็นคนทั่วไปที่เราพบปะกกันอย่าไปทำเรื่องรายได้ การที่เขาหูไหลได้เข้าลื่อไปท่ามไหลได้คือการที่ไปล้วงลังส่วนตัวของเขาการที่เข้าเบียรบ็อกไหลได้ของเขาคือเข้าบียางให้เขาไปประเมินคุณภาพธิ์ของเขาเพราะว่าเขาูงว่าถ้าเขาบอกให้เขาไหลได้ไล่เขาจะทึบปนถ้าเขาบอกให้เขาไหลได้น้อยเขาจะประเมินว่าคุณภาพเขาบุดีนี่คือเหตุผลเลยครับ่ควรจะไปท่ามเรื่องไหลหับข้องคนตามประเทศเรื่องไหลหับเป็นสิ่งที่ปิดลับลายสําหรับส่วนตัว โดยเฉพาะเขาต้องได้เข้าใจว่าสังคมคาร์โบบบอราอะคือสังคมของว่าเป็นสังคมเปิดสังคมต่างประเทศเป็นสังคมปิดโดยเฉพาะประเทศตะวันตก Western country เพราะนี้เป็น สังค่มปิดทั้งบารีเปลี่ยนสังคมเปิดบานเอาลูกเจ้าตองได้ยุงเหือนเจ้าลูกคอยยืนเหือนคอยถ้าเห็นลูกบางคนมาโปอยู่เหือนคอยคอยตองได้โทรหาตำรวจว่ามาห้ามเอาลูกคนนี้มาห้ามเอาคนคนนี้ไปไว้สถานาปั๊มตำรวจก่อนแล้วให้พ่อแม่เข้ามาหับเอาคือสังคมเข้ามันมีาลากษณะถ้าจะอธิบายจนนี้มันมีลักลายที่แตกต่างซันมือนี้บวมลายบวมยันยันเสมอโคตรที่สี่สถานภาพของตัวเองสถานภาพก็คือโซดหรือบวโซด แต่งงานเรื่องอยังประมาณนี้อย่าไปทามเรื่องการแต่งงานรออางเรื่อยางหรือว่าจะโสดหรือโบอ Are you married You have girlfriend You have boyfriend ทัาอย่าท้ามเรื่องสถานภาพขางตัวเพราะว่าจะมีแฟนแล้วบพว่าจะอย่างอ่าโทั้งโดทั้งโซดก็แล้วแต่เขาบอกควรท้ามมีซ่งเฮดพอดว่าเป็ดนี่เขางจงประทามคตที่หนึ่งหากเขาทามเขาแล้วเข้าคนนั้นบอกว่า No I haven't got any girlfriend เขาท้ามเขเขาบอกว่า No ขาออยัางบ่มีเกิร์ฟเฟนเขายัางบ่มีแฟนเธอเขายัางบ่มีไวฟ์เธอหากคนนั้นเป็นคนที่คีดร<ๆ>้ายลืบบอลลอเขาจะรู้สึกว่าแน่แน่มึงต้องมาวิจัยมึงต้องมาพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องความสวยงามความคี้ร้ายความบงงางคงค่อยละถ้าค่อยเปิดบ่าวค่อยบ่มีแฟนเรื่องค่อยเบ้าวค่อยมีแฟนแล้วบางเท่อ เมื่อบางครั้งเขาอาจจะคิดว่าเขาบอกว่ามีแฟนแล้วมันก็จะเป็นวิธีว่าเออคนคี้ร้าคือมึงนี่ก็มีแฟนเําเพ่อนเนาะเห็นบอกนี่คือการที่เขาปอง p r i เวตซี่สเตติวลือรือสถานภาพส่วนตัวเขาฝรั่งเขาบอกยับพ่อบอกมักเปิดสถานภาพส่วนตัวเขาเห็นบอก คนตามเพศถ้าเข้าเสือเสิรไปงานนะเขาจะเสิรคนเดียวเสมอเขาจะบบเซิร์นมาพร้อมโดยภรรยาพร้อมโดยอ่าสามีพร้อมด้วย,รวยครูหักแม้กระทั่งเป็นเพื่อนเขาจะเสิริญบุคคลต่อบุคคลเขาจะบบเสิรินเป็นครูเป็นผัวเมียเป็นแฟนรื่นแบบนี้เด็ดขาด ยกตัวอย่างที่สอบถ้าจะท่ามนันบุคคลที่เอามีอายุหนึ่งตัวอย่างว่า40ปี50ปีอายุแมรี่ถ้าจะเห็นเข้ามาคนเดียวก็เจ้าต้องได้รู้สึกอย่างลึกว่าเออถ้ามันมาคนเดียวก็แปลว่าบางทีมันก็บกม่มีพว้มีเมียสัญ,ญญาไปท่ามเลยการที่จะไปท่ามหั่นเขาตอบว no, ่า no i haven't got married เขาะย่งโบแต่งงานเธอ no เขยอยม่มีแฟนเธอเขาก็จะยานว่าเจ้าจะไปประเมินเขาว่าเออเ่าสัมนี้อยังบ่มีเมียเนาะแกสัมนี้อยังบ่มีผู้เนาะ นี่เนะี่คือวิธีการที่เขาเห็นว่าเจ้ามีโอกาสไปประเมินสถานภาพสิทธิของเขาสั่นสิ่งนี้พยายามเล,ลียงยาท่ามเขาเด็ดขากดเกี่ยวกับเรื่องสถานภาพของตัวเอง Are you married? Do you have girlfriend? ยาท่า,าข้อที่5ยาไปใช้คำว่า why ในระวางที่เจ้าส้นทนายาไปใช้คำว่า why คำว่า why มันแปลว่าอ่ะเป็นยังนย้อนน่ มันจะเห็นให้เข้าหูสึกว่าเขาไปเจาะเลอะเกินไปเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตหรือสาธานาะชีวิตหรือสิ่ง p r i v a t y เรื่องข้อมูลส่วนตัวเขาอย่าไปใช้คำว่า why ย้อนอยัง dead card ใน4ข้อนี้นั้นคือข้อพิเศษอย่าไปใช้ why ใน c ข้อนี้เด a d c a ด